สวัสดีครับพบกับเราช่อง Nammuwan Channel จะมาเล่นเกม DORAEMON Story of the Season กันต่อนะจ๊ะ part ก่อนก็ไม่มีอะไรมาก เดินเล่นชมเมืองไปเรื่อยนะครับ ไหน มาดูซิว่า part นี้ก็เตรียมตัวลงเหมืองอย่างเดียวเลยช่วงนี้ ซื้อไก่มาเพื่อรอลงเหมืองอย่างเดียวนะ ดูซิว่าจะเป็นยังไงกัน เดี๋ยวเช็คดูก่อนสิ เขาอยู่ไหนกันบ้าง โอ้กดผิด นี่ดู อ๋อ มันมีพวกอุปกรณ์นี่มี เลเวลด้วยนะ
おやすみ。
ทำกับข้าว มาเลย เฮ้ยจ้ะ สวัสดีพี่โบ ไอโบ
よしよし。
จูจูนี่มีไข่อยู่แล้ว8 ฟอง เดี๋ยวเตรียมตัวไปลงเหมืองนะทีนี้ โอเค แต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับกว่าจะได้ลงเหมือง โอ้อีเวนต์ อรุณสวัสดิ์โนบิตะ
おはよう。
อรุณสวัสดิ์โดเรมอน พรุ่งนี้มีงานเทศกาลเก็บเกี่ยว
へえ。
เหรอ ทุกคนจะมาทำซุปอร่อยๆกินด้วยกัน น่าสนุกเนาะ ฤดูใบไม้ร่วง วันที่ 9 ตั้งแต่ 10 โมงถึง 6 โมงเย็น ให้เอาอาหาร2 ชิ้นใส่ลงไปในหม้อลานกว้าง แล้วก็มากินกันนะทุกคน ลองไปดูดีไหมนะ ก็ไปทุกครั้งนะ พูดแบบนี้โนบิตะ ห้ามใส่ของที่กินไม่ได้เข้าไปเลยล่ะนะ <laughs> แบบนี้ต้องใส่ซุปที่ไม่อร่อย จากนั้นฉันไป ช่วยเตรียมงานสำหรับงานวันพรุ่งนี้ก่อนนะ แล้วเจอกันนะ บายบาย อ้าว แบบนี้เราใส่ กับข้าวที่มันไม่อร่อยลงไปได้ปะเนี่ย ไป ช่วงนี้ก็ขอตัดไปก่อน โอ๊ะ แต่ว่ามันเกิดแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวขอเร่งสปีดไปก่อนนะจ๊ะ โอเค เก็บอันสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวก็ต้องให้อาหารไก่กันต่อละ จู้ พี่กอไก่ ขอไข่หน่อย สวัสดีหมูสอง สวัสดีไอ้นุก สวัสดีพี่หมูหนึ่ง สวัสดีน้องกุ๊กกุ๊ก ออกไป ไปหน่อยครับออกไปหน่อย ขอไข่หน่อยครับขอไข่เอาไปไว้ลงเหมืองหน่อย แล้วเราก็รู้เรื่องเกี่ยวกับการที่ ให้ของขวัญคนเนาะ ว่าจะต้องให้ของที่เขาชอบนะ ไอ้นั่นเฮเลนชอบไข่ไก่เนาะคุณลุงชอบ นมวัวไป เดี๋ยวแจกจ่ายอาหารก่อน วันๆไม่ได้ทำอะไรครับช่วงนี้ เนี่ยไอ้ที่เก็บของตรงนี้นี่โคตรจะลำบากเลยครับอยู่อย่างไกล สงสัยวันนี้จะหมดแรงแน่ๆเลย ไปดู ปลาครั้งหนึ่งมันจะเสียเท่าไหร่ เริ่มเหนื่อย เอ๊ะปลาครั้งหนึ่งเสียแค่4เองนี่ แต่ได้9ช่องเลยนะ โอเค เดี๋ยวก็ต้องนอน13ต้องนอนสัก2ชั่วโมงเนาะ จะได้พอดี โอ้ น่าจะร่ำรวย ร่ำรวยเงินทอง มันตั้งเยอะ แต่ว่าเราต้องมาเอาของแล้วก็ประกวดนะไอ้ที่ประกวด ผลไม้พืชผักนี่ไม่ได้ที่อะไรสักที่นะ ไม่ได้สักทีเลยแหละใช้คำว่าไม่ได้สักทีเลย นอนสัก2ชั่วโมง3ชั่วโมง4ชั่วโมง4ชั่วโมงกันแล้วกัน นอนต่อหน้าชิซุกะนี่แหละ ก็รดน้ำต้นไม้ เหนื่อยเลยทีเดียว ถึงก็เหนื่อยกันเลยนะครับ แต่ว่านี้มันขึ้นเร็วมากเลยนะ ฤดูกาลหนึ่งนี่ปลูกได้ประมาณ4รอบ เก็บได้ประมาณ12ครั้งใช่ไหม แต่ว่ามันถูกจังเลย น่าจะถูกมากๆเลยนะเนี่ย เน้นปริมาณ แต่จริงๆเราน่าจะปลูกแครอทเนาะไม่รู้ว่าแครอทแพงแค่ไหนเนี่ย ถ้าแครอทแพงกว่าก็น่าครั้งหน้าปีหน้าก็ต้องปลูกแครอทดีกว่า โอ้ปุ๋ยไม่น่าใช้แล้ว มันไม่พอ ใส่ไปก็ไม่ได้ที่หนึ่งเหมือนเดิม ไป มาคอกวัวดีกว่า แกะน้อย ไอ้วัวน้อย วัวตัวอย่างใหญ่น่ารักมาก โอเค ต่อไปก็รีดนมวัวรีดนมวัว ไหนขอหลุด จูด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 จ้ะ โอเค เอาอาหารก่อน ดีนะมันมีที่เก็บอาหารให้เรา ได้แยกกันกินนะ อย่าแย่งกัน ต้องเว้นช่องไว้เดี๋ยวเขาจะมาแย่งกินกัน ไปหาพี่มาโอ้แต่ลืมขัดแปรง ขัดก่อน ขอขูดตูดหน่อย ขอขูดหัวหน่อย ขอขูดตัวหน่อยเอาขูดอากาศ <laughs> ไป พี่มาสวัสดีจ้า อุ้ย อาหารมาให้ อาหารนี่ให้ได้ทุกตัวเลยเนาะ ถือว่าแจ่มมากๆเลยนะ โอเค ภารกิจในฟาร์มเราก็เสร็จซะแล้ว โอเคเดี๋ยวต้องเก็บของก่อน ที่ไม่ได้ใช้ เดี๋ยวต้องเอานมไปให้ลุงด้วยนะเนี่ย อันหนึ่ง แล้วก็เก็บพวกนี้นะ ไม่ได้ใช้ แค่นี้ก็พอแล้วมั้งเดี๋ยวแวะไปหาลุงกับคุณเฮเลน ตอนนี้รู้อยู่3คนนะที่เขาชอบของอะไร
ありがとう。
DORAEMON นี้น่าจะ โทรายากิอย่างเดียวเลยมั้ง เดี๋ยวต้องหาวิธีทำ ขอเค้กให้เขานะครับ
よしよし。
มิโกะมิโกะจังต้องรีบคุยกับมันนะเดี๋ยวมันจะหนี ไหนลุงอยู่หรือเปล่า เอาน้องลำ สวัสดีจ้ะ นี่ สวัสดีจ้ะ ไม่ซื้ออะไรครับ ไหนดูซิมีอะไรหรือเปล่า อย่า นี่ครับปะการังขอบใจนะจ๊ะ
ありがとね。
ลุงอยู่ไหนวะ เอ้า ในแผนที่มันก็อยู่ในนี้นี่ ออกไปไหนอีกอะ เอา สงสัยมันเดินสวนกับเรานี่มันชอบนม
ありがとう。
เห็นไหมให้นมแล้วมี3ดาว3หัวใจออกมา คนอื่นมีแค่หัวใจเดียวนะไป เดี๋ยวแวะหาคุณยาย เป๊ปซี่ก่อนนะ อยู่ปะ เขาไปไหนกันวันเนี้ยเอ้า ไปน้ำตกซะละอย่างนั้นแวะหาคุณเฮเลนดีกว่า คุณเฮเลนผมเอาไข่ไก่ที่คุณชอบมาให้
こんにちは。
อย่าเพิ่งกวนเอา บ้าเอ้ย อย่างนี้เราก็ต้องไปหาพวกสัตว์ซะแล้วแวะหาสัตว์ดีกว่า โอเค
ありがとう。
จึ๊บ สวัสดีจ้ะ คุณแม่ฟ้า นางฟ้าแม่ประธานพรน้องขาวไอ้ขาว
よしよし。
นี่ขนมไอ้ขาว ต่อไปก็ หากระต่าย ชิชุกะ ชิชุกะจัง ตัดต้นไม้ซะหน่อยเกะกะขวางทางจริงๆเลย ยะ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  ยะ แต่ว่าต้องตัดแค่นิดๆหน่อยๆนะเดี๋ยว ชงเล้งเชงเล้งขึ้นมาทำไง ยะยะยะ ยะ ยะ ตัดอีกสักหน่อย เสริมกำลัง มันขวางทางนะครับมันเกะกะ มองไม่เห็นคนทั้งนั้นนะ เฮ้ยคุณเพสเตอร์นี่นะ เขาชอบตอไม้ป่ะ เฉยๆฮะ ไหนเฮ้ย แมลงเอ้า บะเอ้ยเก็บเห็ดกัน น้องกระรอกนี่มันหายากมากๆกันนะ ไม่รู้มันไปอยู่ไหนโอ้กระรอกแต่ว่าจะจับแมลงก่อนแล้วนะ แมลงจ้า กระรอก ยื่นคอแบบสุดชีวิต มีแอปเปิลหรือเปล่า ไม่มีอะไรหล่น โอ้เห็ด เก็บเห็ดชิชากิกันเห็ดหูหนูนี่หว่า ไป เดี๋ยวแวะไปหา สัตว์ตัวอื่นต่อนะจ๊ะ วันๆยังไม่ค่อยได้ทำอะไรอ่ะ โอเคหาลิงดีกว่าน้องลิงพี่ลิงพี่ลิงน้อย ยะ มีเชื่อละจีโอ้ โอ้ จีรัน จีรันนี่มันชอบอะไรว่าจำไม่ได้ มันคอยบอกเคล็ดลับเราอยู่ตรงป้ายอยู่นะครับแต่ผมจำไม่ได้
よしよし。
เดี๋ยวต้องแคปไว้ซะละนี่ ลิงน้อย สงสัยจีรันมันมากับพ่อมันมั้งเนี่ยมาหาพูดน้อย เนี่ยพ่อมัน เมลันอยู่เนี่ย ชอบอะไรเนาะ มีแต่คนชอบสลัดนะจีรันก็ชอบธัญพืชนี่นะใช่ไหม หาหมีคุณ พี่บาชื่อ ไอ้บาชื่อ หมีน้อย ดูสิ อุ้ยทำไมได้แค่5,000มีต้อง60กว่าอันเลยนั่นน่ะ ทำไมมันถูกจัง ใช่เปล่า มี60ไหม หรือ3หรือ50ตกอันละ100เองเหรอ ถ้าตกอันละ100ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะเนี่ย แต่ว่าได้กำไรแค่50เองสิต่อต้นใช่ไหม อาจจะใช่หรือเปล่า ปุ๋ยมัน50เฮ้ย ไม่ใช่สิ ได้250นี่เนาะ มันได้3ครั้ง เอา ไปเปิดซะแล้ว นี่ไงคุณเฮเดน นี่หัวใจ3ดวง สวัสดีผัก หาคุณหมอดีกว่า ชอบอะไรวะ เอาไป
ありがとう。
ไอ้หมอนี่จะชอบยาหรือเปล่า ซื้อยาให้มันเหรอ <laughs> พี่พยาบาลนี่ก็ไม่รู้นะ ไอ้ DORAEMON นี่ คุณซีฟี่นี่ชอบปลานั่น ปลาตะเภา ชอบแบบมากๆเลยนะ ขนาดป้ายเขายังเป็นปลาตะเภาเลยอะ นะแวะเก็บของ ช่วงนี้ไม่ได้ตกปลาเลยครับ ไม่ตกเลย เพราะ วันหนึ่งยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยเนี่ย ดูสิ เดินไปเดินมาทำฟาร์มเก็บของนี่ก็เสียเวลากันมากซะแล้วนะจ๊ะ ไหนดูของไหว้วานสิ มึงเอาเพชรมาแลกกับปุ๋ย บ้า ไอซูนิโอนี่มันบ้าไปแล้ว คุณเนรัน นี่ไง ชีฟี่มาพอดี เอาปลาชาดินไปกินนี่
どうも。
ชอบปะ เฉยๆอ่ะ คุณยาเมะ part ก่อนๆใช่ไหม ที่ไปดูป้ายคุณยาเมะชอบกินอาหารหรูๆ เดี๋ยวอาหารเน่าไปให้มันกิน มันจะเป็นยังไงวะ เดี๋ยวต้องเราดูก่อนนะ มีโอกาสหรือเปล่า ไม่ค่อยอยากถืออาหารเน่าเท่าไหร่ เดี๋ยวจะโดน ไม่ใช่น้อย แปลปลามา ที่โรมา โอ้ นั่นมันปลาทูเปล่า มันปลาหน้าหมู ทาโกะนี่หว่า ทาโกยากิปลาหมึกทาโกะ เอ้ยมันต้องทำทาโกยากิได้สิถ้างี้ เออใช่ แวะเก็บของสักหน่อย ตกปลาสักแป๊บดูสิ เทศกาลเป็นยังไงบ้างนะช่วงนี้ จุ๋งจุ๋งจุ๋ง จ้ะ ได้ปลากระพง ว่าแล้วก็อยากกินจังเลยนะปลากระพงเนี่ยมันหาตกง่ายขนาดนั้นเหรอบ้านเขาเนี่ย ปลาหาตกง่ายเกิน ตกทะเลริมๆแบบนี้ก็ได้ปลาหรอ แต่เกมก็คือเกมอะเนาะ ปลาตัวน้อย ได้ปลาน้อย ย่า ปลาชาบะ ของจะเต็มแล้วอะ กลับบ้านดีกว่า โอ้พอดีเลยเจอคุณยามิกับคุณชมิด เพิ่มความสนิทสักหน่อย ชอบไหมเปล่าครับคุณชมิด งั้นเด้อ โอ้ขอบใจมากนะจ๊ะ เอา ปลาดาวไปกินโอ้ร้านนี้มาเที่ยวให้สนุกกันเหรอย่ะนี่เอาปลาไปกิน เดี๋ยวเอาของไปเก็บก่อนดีกว่า ดูสิของไหว้หวานมีอะไรบ้าง น้ำผึ้งของชมิด เดี๋ยวต้องลองไปดูที่ร้านขายกับข้าวดูว่ามีสูตรทำน้ำผึ้งหรือเปล่านะ สูตรทำอะไรนะเมื่อกี้นะ ของที่รัน เก็บของก่อนจ่ายของขายของออกไปให้หมดพวกนี้ปลูกก่อนเลย ปลา ปลาไว้ให้น้องหวานพอดีเลยปลา มรกตกับไพลิน ของพวกนี้คิริโกะจะชอบหรือเปล่านะ ของมันมีค่าอยู่นั่นน่ะนี่ไงเค้ก กร กับน้ำผึ้ง พอดีเลย แวะเอาของไปให้พวกนั้นด้วยเลย พวกคุณอ้วนลงขึ้น สวัสดีครับ คุณพาร่า
ありがとうございます。
ฮารัน คุณพารัน
ありがとう。
สวัสดี ครับผมขอดูสูตรอาหาร อุปกรณ์หม้อไฟอย่างเดียว มีน้ำผึ้งไหม ไม่มี มีแต่น้ำมัน แครอท500มัน100นี่ไง มันขายได้100เนี่ยสูตรอาหาร สูตรอาหารไหนดูสิ มีอะไรบ้าง เก็บผักทำคุกกี้ พืชผักในการเพาะปลูก มะเขือเทศซอส ปลาต้มซอสก็น่าจะซื้อไปก่อนแล้วล่ะ ซื้อได้มาทำซอส โอโคโนมิยากิ ผัก ครับ เอาแค่นี้ก่อนนะ ผีเสื้อกระท้อน ผีเสื้อกลางคืน คุณยามิ พอดีอะ ไปดูไป ผิดที่นี่ไปดูเผื่อมีเกาลัดโอ้ผีเสื้อกลางคืน ผีเสื้อกระท้อน เก็บเห็ด เกาลัดเกิดหรือยังนะ โอ้ผีเสื้อกลางคืน เอ๊ะฤดูใบไม้ร่วงนี่ผีเสื้อเยอะเหรอ ตรงนี้ไม่มีของเลยแฮะ เก็บไปก่อนเผื่อมันจะเกิดขึ้นนะครับ วัชพืชมันกินผัก มันก็อาจจะทำให้เราแม่นั่น ยังไม่เกิดแฮะ แถวนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะ ใช่ ไม่เหลืออะไรแล้ว จึ๊บ ไหน ดูข้างบนนี้สิมันมีอะไรหรือเปล่า ข้างบนนี้เหมือนไม่มีอะไรเลยแฮะ เอามันกายวิ่งวนสักรอบสิ มีแต่ตั๊กแตนโยงโยงอยู่นี่ จ้ะ ตั๊กแตนโยงโยง ผูกโบลักดอกจำปา ไม่มีอะไรเลยบนหุบเขาก็คงไม่มีอะไรสินะ ไม่มีอะไรน่าสนใจเลยแฮะ กลับบ้านนอนดีกว่า ไหนลองทำน้ำผึ้งดูสิ อึ๊บ ทำตามสูตร คุกกี้ทำเนย <coughs> ปลาหวาน ปลาอายู ไม่เห็นมีเลยแฮะต้องใช้หม้อไฟด้วย พวกอบนี่ใช้หม้อไฟแฮะ มายองเนสเหรอ ไหน น้ำผึ้งทำไง ไม่ใช้อะไรไหนดูดิ จ้าดามอาหารกินไม่ได้งั้นเหรอ แล้วมันต้องใช้อะไร น้ำผึ้งจริงๆแล้วมันต้องใช้อะไรนะ โอ้ ขอโทษนะครับพอดีว่าผมมีธุระ เดี๋ยวก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยว part หน้ามาเล่นใหม่นะ วันนี้ก็ขอโทษด้วยพอดีว่า มีผู้ใหญ่เข้ามาหาครับเดี๋ยวขออนุญาตไปคุยธุระก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ